ขสมก กระประพฤกษ์ ก็มีสามสี่หน่วยงานนะฮะวันนี้กรมการขนส่งทางบก นี่ก็จะเป็นของบกจลนะกองกำกับการห้าบกจลนะฮะ อันนี้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทาง สมก นะถนนกระประพฤกษ์ นะฮะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่มีกรม ควบคุมมลพิษนะฮะขนส่งแล้วก็เจ้าหน้าที่บกจลเขต นะฮะวันนี้ก็ได้ร่วม มาลงพื้นที่นะฮะตรวจ วัดค่าควันดำนะฮะท่านผู้ชมครับ ตำรวจโทณัฐพุทธนุ้ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
สูตรที่ maximum อยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเก้า นะครับ ไม่เกินนะครับผม
อ๋อแค่น้อย ยังไม่มีคันคันไหนนะที่เกินค่ามาตรฐานนะไม่มีนะยังไม่มีนะ ก็ไม่เกินสามสิบบรรยากาศนะเจ้าหน้าที่
สามสิบเจ็ดครับ
อะไรนะ
แป๊บนึง
แป๊บนึงปีนลงมา
สามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ครับ
สามเจ็ดจุดแปดศูนย์ นี่นะสามเจ็ดจุดแปดศูนย์นะฮะรถที่บันทึกที่ได้พ่นไปแล้วนะฮะพ่นสติ๊กเกอร์ห้ามใช้ก็ทำการปรับปรุงแก้ไขที่จะนำไป ไม่ได้นะ อ๋อไส้กรองหัวฉีด
ครับผมแล้วก็ ใช่ครับผม
ที่แรกวัดไปค่าไปได้สี่สิบห้า
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เหลือยี่สิบกว่า
ครับผม
ก็ถือว่าโอเค
ครับผม
ทำการแก้ไขทันทีเลย
ทำงานได้ทันทีครับถ้าเกิดพบพบรถควันดำนี่ก็คือเราให้จอดแล้วก็แก้ไขทันทีครับ
แก้ไขทันทีเลย
ครับผมห้ามนำออกวิ่งเด็ดขาดครับ
โอ้โห อือหือก็เรียบร้อยนะตอนนี้ก็คอยดูอยู่ว่าคันไหนดำก็ทำการแก้ไขต่อ
ครับ ก็ติดตามครับผมถ้าเกิดคันไหนที่ดำมากๆเราก็ส่งเข้าที่แสมดำเข้าศูนย์ซ่อมครับ
อ๋อมีศูนย์ซ่อมอีกที่แสมดำอ๋อ
ที่นู่นครับก็คือไปแก้ไขทั้งยกชุด
อาคาร